เรามาดูรายชื่อผู้เล่นกันนิดนึงนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับระเบียบพิทยาที่แนะนำกันไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งของ ทีมบ้านแม่จองไฟนะครับมาดูรายชื่อผู้เล่นว่ามีใครกันบ้างนะครับขอเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับมีสองคนครับก็คือน้องไอติมกับน้องพีพีครับเบอร์สามออมสินครับเบอร์สี่น้องจีเบอร์หกน้องกริดเบอร์เจ็ดน้องพอสเบอร์แปดน้องอายเบอร์เก้าน้องเหนือเบอร์สิบน้องบิวเบอร์สิบเอ็ดน้องบอสเบอร์สิบสามโหน่งนะครับแต่ว่าเท่งมัมไม่มาครับเบอร์สิบสี่น้องเอิร์ธแล้วก็อีกสามคนก็คือน้องนายน้องพีทแล้วก็น้องลิศครับ นี่คือผู้เล่นของบ้านแม่จองไฟครับ บ้านแม่จองไฟที่เสื้อสีฟ้านะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่ระเบียบพิทยาครับ เสื้อสีน้ำเงินซ้ายไปขวาครับเริ่มครับนี่เป็นอำเภอรองด้วยกันทั้งสองทีมครับดาร์บี้แมตช์อำเภอรองครับไปชมกันเลย นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับเจนใหม่ครับ บ้านแม่จองไฟนี่รู้สึกว่าใน BEWZONE นี่ comeback ในรอบสองปีนะครับ ไปแล้วครับเจไม่เย่โอ้โหแย่งกันไปมารับบอลไปได้ครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับ โอ้โหวืดไปวืดไปหน่อย นี่ครับไปต่อครับ โอ้โหมีคนถามมาเยอะว่าปากกาแข่งหรือยังมาช้าไปนิดนึงนะครับคนดูครับมาช้าไปนิดนึงนะครับปากกาชนะไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อไปนะครับเจอกับจรูญลองในคู่เก้าครับแต่ที่คู่ที่หกนะครับ
บอสบอสบอส ดันขึ้นไปคนนึงดิซิมไอ้ซิม เฮ้ยลูกสูตร
เอาละครับเตะมุมครับของบ้านแม่จองไฟครับล่าสุดของบ้านแม่จองไฟก็คือรายการนู้นละถ้าเกิดว่าเดบิวโซนนะครับนับจอยบิวโซนนี่คือรายการล่าสุดที่เราได้เจอก็คือฟุตซอลปจแพร่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผ่านมาสองปีครับเดี๋ยวมาดูครับผลงานของบ้านแม่จองไฟครับ ส่วนระเบียบพิทยาก็ ในนัดแรกนี่เจอศึกหนักนะครับ เจอกับเบทังก็แพ้ไปครับอ้าวไม่ไปไหนเอาไปต่อครับไปต่อครับ เล่นเล่นได้เลยครับเพราะว่าจังหวะนี้ไปแล้วนะฮะโอ้โห นะครับ ฟาวนะครับฟาว
เป็นไรบอสมันติดน้ำ
มันติดน้ำนะครับ ฟาวไปก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถอยไม่ไกลหรอกบอสช่วยกันวิ่ง
ไปต่อครับ
เหลือตามมาเก็บเล่นก่อน เอาออกมาจาก ที่น้ำนี่ยกบอลขึ้น
โอ้โหตอนนี้ครับไปต่อครับไปแล้วครับเอาระเบียบพิทยาเตะเข้าไปครับจังหวะนี้ อยู่กันแถวนั้นเปิดไปไม่มีใครซ้ำครับรับบอลไว้ได้เอาหวดขึ้นมาครับไปต่อครับ
เก็บพาไปเอง
เบอร์สิบน้องมิวครับ ไม่ใช่มิวสุภสิทธิ์นะครับ
มิวงัดขึ้น
มิวครับจังหวะนี้ได้ฟาวครับ
บอสปล่อยบอส
เอาละครับได้ฟรีคิกขึ้นมาครับสำหรับ
บอสช้าๆ
โรงเรียนบ้านแม่จองไฟครับ
บอส ขอกำแพงใจเย็นใจเย็น มั่นใจบอส
ไปต่อครับอาเตะขึ้นมาติดครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับก็ไม่มีอะไรครับออกหลังไป
บอสขยับเอาบอลเลยดิขยับเอาบอลกระชากแล้วจิ้มจิ้ม มันยิงไม่ได้มันติดน้ำอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องถอย
ได้ฟรีคิกขึ้นมาครับสำหรับ
ไกลยิงไกลหน่อยนะถ้ามายิงไกล
นี่ครับ
ไม่ได้จับ
โรงเรียนบ้านแม่จองไฟครับ
ก็ได้
ไปแล้วครับติดน้ำครับ
เข้าก่อน อย่าประมาทเข้าบอลก่อน
เอาไปต่ออยู่แถวนู้นครับ
งัดขึ้นงัดขึ้น
อ่าโอ้โหแย่งกันไปมามันติดน้ำครับโอ้ตรงนั้นครับ จะจะหาทางเอาออกจากน้ำอย่างไรครับตรงโน้นนะแย่งกันไปมาครับโอ้โหเนี่ยครับพยายามจะเตะไปครับแต่มันยากครับมันติดน้ำครับ
ลอยลอยบัสงัดบอล
เอาละครับ คือถ้าส่งบอลปกติแล้วมันติดน้ำแน่นอนครับ เอาเล่นต่อครับเล่นต่อ โอ้โหเอาไปต่อครับโอ้โหลุยกันไปมันติดน้ำครับโอ้ยจะออกยังไงครับตอนนี้โยนกันแถวนู้นมันติดน้ำครับ ไปแล้วครับเย่ไปเลยเย่เอ้าและได้ซ้ำเข้าไป เรียบร้อย นี่แหละครับโอ้โห ได้แล้วครับหนึ่งประตูครับแดนสักทีหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ น้องบอสครับจากมาแม่จองไฟครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าประมาทบังด้วย
อ่ะไปต่อครับท่านผู้ชม โอ้ยตอนนี้ครับเอาหวดเข้าไปครับเอาเตะไปจังหวะนี้ครับ ว่ากันต่อครับ
เลี้ยวตัวนี้เลี้ยวน่ะจี๊ดเบอร์เจ็ดนี่จี๊ดเรียบ
ออก นะครับ
ขยัน
แล้วก็รายการในวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับโดยเฉพาะสปอนเซอร์หลักเลยครับนั่นคือบริษัท พี พี คอนกรีต สองศูนย์หนึ่งห้า จำกัดนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักในวันนี้เลยนะครับทำให้มีรายการดีๆแบบนี้ครับ พี พี คอนกรีตจรูญลองครับครั้งที่หนึ่งนะครับหรือว่าซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ลุยกันไปมาครับเอาแล้วไปแล้วครับ โอ้โห ฟาวนะครับเอา โอ้โหฟรีคิกของบ้านแม่จองไฟนะครับ ขอบคุณผอ.แสนตะวันจันทยุทธนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรุนรองรัตนาคารคุณสมนึกจรุรัตน์ที่ปรึกษาชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลจรุนรองรัตนาคารรวมไปถึงพันตำรวจเอกบรรลุงน้อมเสียงด้วยนะครับ ออกไปนะครับซึ่งท่านพันตำรวจเอกบรรลุงน้อมบำรุงน้อมเสียงนะครับผู้กำกับการสภ.ลองนะครับ ขอบคุณทรายทองก่อสร้างสองห้าหนึ่งศูนย์วีรพงษ์เซรามิกชาตรีการพิมพ์เวลรับสร้างบ้านร้านรองการเกษตรพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณเคการช่างหอพัดดอกได้ภูโฮมค้าเหล็กร้านสอการค้าร้านซินหัวนะครับเจสีปั๊มบางจากร้านกุลวุฒิอาร์ตรถตู้ทั่วไทยคลินิกรักษาสัตว์แสนดีพัทรสิงห์โฆษณาทริปเปิลเอ ก๊อปปี้เซอร์วิส เอ ดี พี อุปกรณ์การแพทย์ร้านขนมเส้นน้ำย้อยสีไลศูนย์ถ่ายเอกสารงานคุณภาพสุเทพก๊อปปี้นะครับผอ.เสน่ห์แสนมูลครับผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้แพร่คุณมายุรีโรจน์นิมิตรพันตำรวจโทเทพชัยอันดีหรือสารวัตรนนท์นะครับอาจารย์ส่งขาไม้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับวัฒนาการอะไหล่แพทย์ทวีทรัพย์ร้านบิ๊กเปาร้านชาตรีการเกษตรร้านทีซีคอมพิวเตอร์สาขารองร้านขายยาสมศักดิ์โอสถสมบูรณ์การช่าง ร้านทองเยาวราชรองคลินิกรองรักสัตว์ร้านกล้วยทอดนางฟ้าน้ำแรงอิเล็กทรอนิกส์ร้านลาบป้าแต่งทิพเนตรการไฟฟ้าหงเจริญยนต์ร้านรองโมบายร้านอาหารรองชิวคาเฟ่ร้านจุ้ยการปัก รองเหล็กเมทัลชีตสิงห์ลูกเรืองวัสดุก่อสร้างร้านใจดีสุขคำการช่างร้านช่างหนึ่งศรีดอนชัยรวมไปถึงประจักษ์การเกษตรด้วยครับที่สนับสนุนงานในครั้งนี้ครับ ออกข้างไปนะครับ ขายยากันนิดนึงนะครับโฆษณาเยอะครับเอาละครับชมกันต่อครับแต่แบบนี้ดีครับจะได้แบบว่าพัฒนาเด็กๆไปด้วยกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ทุ่มบอลครับ อะทุ่มบอลมา นี่ครับไปต่อเตะทิ้งไปครับ ตอนนี้ยัง หนึ่งศูนย์ อยู่นะครับ บ้านแม่จองไฟนำ อย่าลืมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนที่ข้างสนามนะครับใครจะเปลี่ยนตัวมาที่ข้างสนามเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนที่อื่นไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนที่ข้างสนามนะครับต้องที่ตรงกลางเท่านั้นครับตรงกลางสนามเท่านั้นครับใครจะเปลี่ยนตัวนะครับมาที่ตรงกลางสนามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะออกตรงไหนออกตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใครที่จะเข้ามาต้องที่ตรงกลางสนามนะครับ อ่าไปต่อครับเตะขึ้นมาติดครับอ่าเตะมุมต่อครับของ บ้านแม่จองไฟ
บอสวางมุมดีๆอ่ะบอลมันติดน้ำ
เอาละครับ
ทีมวางเป็นทีมวางเลย
เตะขึ้นมาผ่านไป เอาละครับไปต่อนะครับ นี่ครับติดน้ำครับเอาหัวทิ้งไปออกหลังไปเตะมุม
ตอนเนี้ยแบบตัวแป๊กแบบ บอลเจ็ดสีอ่ะ เออเป็นโลโก้จะลุ้นแป๊กเป็นบอลเจ็ดสีอ่ะ
เอาละครับ
บอลเจ็ดสี
ติดตามกันต่อครับ เป็นเตะมุมครับของ บ้านแม่จองไฟ
แม่ปุ๊ที่เป็นการเป็นงานนะวันนี้ปุ๊
ตีละครับโอ้โหเอาละครับ
นี่เอ็ดนี่ไปเล่นบอลก่อนบอส
นี่ครับไปต่อครับแหมเตะมุมยากนิดหนึ่งครับมันติดน้ำ เอาออกนะครับเตะมุมต่อครับ โอ้เตะมุมตรงนั้นนี่คือน้ำพอดีเลยครับ มุมตรงนั้นเป็นน้ำครับ เล่นยากหน่อย อ้าวเปลี่ยนตัว อ่าถูกต้องครับตรงกลางสนามนะครับ นั่นแหละครับโอ้โห
เดี๋ยวไปเล่นบอสอย่าเพิ่งเล่น
อ่าพยายามบังบอลนะครับอ่า
มันกระเตะสี่ทีมันกระติดน้ำ
นี่ครับมันติดน้ำครับทีมงานช่วยดูด้วยนะ
บอสลูกชายขยับตรงที่มันไม่มีน้ำสิฉลาดนิดนึง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาใจเย็นเย็น ออกอากาศอยู่นะฮะตอนนี้ครับ BEWZONE คนดูเยอะครับใจเย็นเย็นนะครับ ใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นครับทุกคน ออกอากาศ BEWZONE อยู่นะฮะนี้ครับ เอาไปไปตั้งเตะนะครับเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่านะครับตั้งเตะนะครับตรงเส้นประตูนะครับ เอาไปต่อครับ เตะขึ้นมาหมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนระเบียบพิทยาตามโรงเรียนบ้านแม่จองไฟศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งประตูก็คือน้องบอสครับเบอร์สิบเอ็ดครับชมกันต่อครึ่งหลังนะครับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนระเบียบพิทยาครับพบกับโรงเรียนบ้านแม่จองไฟตอนนี้บ้านแม่จองไฟนำหนึ่งศูนย์นะครับส่วนคู่ต่อไปก็ warm up รอได้เลยนะครับในเวลานี้นะครับระหว่าง ลูกอ่า อ่าทางด้านของโรงเรียนบ้านแม่ปานนะครับเจอกับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ warm up รอได้เลยนะครับในเวลานี้นะครับ แล้วก็เมื่อถึงบอกว่าให้มาที่ข้างสนามนี่ให้เตรียมตัวให้พร้อมทันทีเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ เอาละครับชมกันต่อครับ ครึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวดูว่า จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับตรงนั้นนี่ไปแถวนั้นตลอดครับแถวนั้นมันติดน้ำครับเล่นยากครับ
ตามมาอย่ากลัวไปเอง
ไปครับ
ไปข้างบนดิ
ลุยต่อครับ กูต่อไป warm up ก่อนนะครับ warm up warm up ไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ด แล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับเตะเข้าไปครับอ้าวยังไงครับอ้าวจังหวะนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไปต่อครับเย่ไปเย่เย่โอ้โหยังไม่ได้แม่ นี่ครับ หวดเข้าไปติดบล็อกมงครับอ้าวเข้าทางเข้าทางโอ้โห เรียบร้อยนี่ครับคนเดิมครับน้องบอสเบอร์สิบเอ็ดครับจาก บ้านแม่จองไฟครับสองประตูต่อศูนย์ เอาจนได้นะหกคลิกอยู่ตั้งนานครับ โอ้แถวนั้นตรงนั้นนี่ เปลี่ยนสีแล้วครับจากสีเขียวไปสีน้ำตาลแล้วครับตอนนี้ครับโคนแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ไปต่อครับเอ๊ะทำไมผมไป เอาไประยะหลังผมไปที่สนามปราบเซียนนะครับ เปลี่ยนสีตลอดเลยครับตอนนี้ โอ้โห เอาไปต่อครับ แต่วันนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเข้าใจได้ครับ ฟาว เอาละครับได้ฟรีคิกครับระเบียบพิทยา
บอสกำแพงหน่อยบอสไอเกมแสบกำแพงหน่อยไอเกม สองคนสองคนที่เหลือคู่ประกบ
เอาละครับ เตะฟรีคิกครับ ระเบียบพิทยา เตะขึ้นมาออกหลัง
บอสบอสบอสออกมากินน้ำกันเร็ว
เอาละครับเปลี่ยนตัวครับ เอาเบอร์หกน้องกริสลงมานะครับน้องกริส นี่แหละครับเกมสั้นนะครับในแต่ละคู่ครับ ต้องลุยกันเลยนะครับ มัวแต่มารีรอนี่ไม่ได้ครับต้องลุยกันเลยครับมีแค่ครึ่งละสิบเท่านั้นครับสองครึ่งยี่สิบ เอาไปต่อครับไปแล้วครับตอนนี้ส่งมาปั่นติดน้ำครับเอาแต่ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ครับ เยไปเยกเอาเอาหาจังหวะอยู่โคกคลิกกันไปมายังครับ เอาตั้งหลักกันใหม่ครับยังคงไปต่อโอ้โหนี่ลุยลุยลุยแหลกเลยนะครับสำหรับบ้านแม่จองไฟครับ โอ้โห นี่ครับไปต่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับรับบอลไม่ได้ครับลึกไปหน่อยแต่เอาไม่ไปไหนไม่ไปไหนครับอยู่แถวนั้น ไปต่อครับจับบอลได้ เบอร์สิบก็น้องมิวครับ โอ้โห จอจอแต่ว่าแป๊กไปครับน้องกริส เอาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ต้องตรงกลางสนามเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนข้างสนามไม่ได้นะครับต้องกลางสนามครับ ไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มันเล่นไม่ได้ดังใจครับมันติดน้ำครับ อยู่แถวโน้น หวดเข้าไป เอาเอาออกมาครับเอาออกมาครับตอนนี้นี่ครับ แฮนด์บอล อ่าเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เอาน้อง อ่าน้องมิวออกนะครับ นี่ครับส่วนระเบียบพิทยาครับเอาเบอร์สามน้องก้าวลงมาครับน้องก้าวแต่ใส่เบอร์สามครับ ไปต่อครับท่านผู้ชมเตะขึ้นมาครับนี่ครับเกี่ยวไว้ได้ครับ หวดเข้าไปครับ นี่เป็นการแข่งขันที่สายสี่นะครับ สายสี่นี่ก็ แน่นอนครับนอกจากจะสองทีมนี้อีกหนึ่งทีมก็คือโรงเรียนวัดเมธังกรวาสนะครับ เอาหวดขึ้นมาครับ นี่ครับไปต่อครับโอ้โห ไปแล้วครับ นี่ครับไปต่อครับ เอาหวดเข้าไปครับตอนนี้ เอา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 มันติดครับมันติดโคลนนะไม่ใช่ติดน้ำแล้วครับติดโคลนแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คือไม่ใช่แค่น้ำแล้วครับโคลนแล้วครับตอนนี้ เอาละครับไปต่อครับ โอ้โห น้ำเราไม่เท่าไหร่แล้วครับโคลนนี่สิครับหนักครับ ติดน้ำครับ ติด เอา นี่ครับไปต่อครับหวดเข้าไปครับ งัดบอลขึ้นมาครับหวดไปโอ้โห หวดทิ้งครับ เอา เปลี่ยนโกนะครับออกด้านหลังได้นะครับเปลี่ยนโกออกด้านหลังได้ครับ เอา ไปต่อครับเอาทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ ระเบียบพิทยาครับแพ้ไม่ได้นี่แพ้นี่โอ้โหโอกาสโอกาสตกรอบนี่สูงเลยนะครับ เอาหวดเข้าไปครับ โอ้โหเล่นกันไปมาครับ นี่ครับมาติดน้ำครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับระหว่างโรงเรียนบ้านแม่ปานกับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ รับบอลไว้ได้ครับ เอานะครับมงเข้าไปครับ ไปแล้วครับ ออกหลังครับ คู่ต่อไปจะเป็นสาย บี นะครับ ไปต่อครับ ออกนะครับ แม่ปานอยู่ไหนครับมาที่ข้างสนามได้เลยนะครับแม่ปานครับ มาที่ข้างสนามได้เลยครับเวลานี้ครับ ไปต่อครับ ออกครับ คุมบอลมา โอ้โห ไปต่อครับ โอ้ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ ไปต่อครับแม่ปานอยู่ไหนครับแม่ปานครับ แสดงตัวด้วยครับแม่ปานครับ โอเคครับโอเคครับอ้าวอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมมองไม่เห็นนะตอนนี้อ่านะครับ แม่ปานอยู่ทางนู้นแล้วนะครับ บอลมันหยุดครับ โอ้โห เอา ผูกกลิกกันไปมาครับตอนนี้อารับบอลไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับ เอา แฮนด์บอล เอาเอาเปลี่ยนตัวไหมก่อน เอาแล้วครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับลื่นครับโอ้โห เอาไปต่อครับ คู่หน้าจะเป็นแม่ปานนะครับมาเจอกับไผ่ล้อมของโคตตี้นะครับ ไผ่ล้อมนะครับช่วงนี้ไม่ธรรมดา ไปแล้วโอ้โห นี่ครับติดครับน้องกรีซครับ กรีซเอา หวดทิ้งไป เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาแล้วครับ ส่งตัวสำรองมาแล้วครับโหนงมาแล้วครับโหนงมาแล้วครับตอนนี้ โหนงมาก่อนครับเดี๋ยวเท่งกับหม่ำตามมาครับ เอาครับเริ่มมีการเปลี่ยนตัวกันเรื่อยๆนะครับให้ ส่งผู้เล่นสำรองได้เคลื่อนไหวนะครับ หมดเวลาอ้าวโอ้ยโหนงบอกว่า ยังไม่ได้เตะเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังมีแมตช์หนึ่งครับก็เป็นว่าโรงเรียนระเบียบพิทยาก็แพ้ให้กับทางด้านของโรงเรียนบ้านแม่จองไฟบ้านแม่จองไฟศูนย์ประตูต่อสองนะครับก่อนยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ